ปั๊มเดียวจบ สูบได้ทุกของเหลวทั้งน้ำ น้ำมันเครื่อง น้ำมันพืช ต้อง ONSEN แรง ดูดไวพกง่าย ONSEN DC Pump ตัวช่วยถ่ายของเหลวที่คุณต้องมี ไม่ว่าจะเป็นแบต 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ เราพร้อมลุยทุกงาน นี่คือปั๊มน้ำมัน DC อเนกประสงค์ ONSEN ครับ สูบได้ทุกอย่างทั้งน้ำ น้ำมันเครื่อง น้ำมันพืช เลือกได้ทั้งรุ่น 12 โวลต์ แล้วก็ 24 โวลต์ครับท่านครับ มาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ ประการแรกก็ใช้งานง่ายครับ ต่อพ่วงแบตเตอรี่ DC ได้โดยตรง สูบไวกว่าเดิม 2 เท่านะครับ ดูดถ่ายเติมได้เร็วทันใจครับ เครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกใส่รถได้สบายนะครับ สเปคสุดปังนะครับ ด้วยกำลังมอเตอร์ 350 วัตต์ ความเร็วรอบ 4,500 รอบต่อนาทีครับ ความดูดลึกได้ถึง 5 เมตร ส่งสูง 10 เมตร ปริมาณน้ำ 360 ลิตรต่อ 8 นาทีครับ ปริมาณน้ำมันดีเซล 200 ลิตรต่อ 4 นาทีนะครับ ท่อขนาด 3/4 6 หุนนะครับ เหมาะสำหรับนะครับ ดูดน้ำกร่อย และก็น้ำสะอาดทั่วไปนะครับ ดูดถ่ายน้ำมันพืช น้ำมันเครื่อง น้ำมันดีเซลนะครับ เรามีคำเตือนให้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือห้ามใช้ดูดน้ำมันเบนซินเด็ดขาดนะครับ ห้ามต่อแบตผิดรุ่นเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ แล้วก็หยุดเครื่องทันทีเมื่อของเหลวหมดนะครับ ราคาสุดคุ้มจัดเลยวันนี้นะครับ เพื่อการถ่ายของเหลวที่รวดเร็วกว่า และสะดวกกว่าที่เคยนะครับ คลิกชมรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้